นะครับบักพังกับอีตุนนะครับ อนาคตอ่ะ เขาจะโดนยึดทรัพย์อนาคตเขาจะโดนอีกคดีหนึ่งทุกอย่างจะเป็นดังคำเรา ถูกครับดูถูกเห็นแล้วนะครับ ดูถูกอาชีพนะครับ มีคนเล่าให้ฟังแต่ไม่ได้ไปฟัง มีคนเล่าให้ฟังแต่ไม่ได้ไปฟังเพราะไม่ให้ค่า นะฮะ ดูถูกอาชีพอะไรกูมีเก้าอาชีพแล้วตอนนี้ มึงอะทำอาชีพอะไรขอทานออนไลน์ใครน่าดูถูกกว่ากัน นะคนมีดีไม่อวดพี่คนอวดดีไม่มี นะคนดูถูกคนพูดแต่ว่าตัวเองดีทุกคลิปเลยคุณไปไล่ดู เป็นคนดีเป็นคนดีผมก็บอกคนดีตรงไหน เป็นคนดีตรงไหนเป็นจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองยังไม่พิสูจน์ตัวเองเลยขอทานเข้าไปวันวันหนึ่ง นะมีแต่คนให้ไม่ได้หามาเองเลยเงินนะคนนั้นก็เอามาให้คนนี้ก็เอามาให้ นะทำบริษัททำบริษัทอะไรก็เงินเขาทั้งนั้นไม่ได้มาจากหยาดเหงื่อแรงงานตัวเองเลยถูกไหมใครเห็นด้วยกดตองหนึ่ง นะสองแปดแปดหรือสองแปดเก้าดีเออถ้าออกสองแปดแปดกับสองแปดเก้าจะหาให้ ถูกไหมพี่ มีแต่คนยื่นให้ต่อให้มีบริษัทก็เขายื่นตังมาให้ไม่ได้มาจากหยาดเหงื่อแรงงานก็มาจากการขอทานทั้งนั้น มาจากการขอทานทั้งนั้นช่อง YouTube ที่มีได้ก็มาจากเด็กเสียชีวิต ใครต้องดูถูกมึงไม่มีสิทธิ์มาดูถูกกูอีตุน นะครับมึงดูตัวเองด้วยไปตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองด้วย นะหน้าเหมือนผีไปทุกวันแล้ว ถูกไหมอีตุนมึงดูนักบุญไม่ใช่นักบุญเรียกนักบาป ให้มันคล้องใช่ไหมนักบุญทุนชาวบ้าน เป็นคนบาปครับในคราบนักบุญและก็ใช้ทุนชาวบ้าน คนบาปในคราบนักบุญและก็ทุนชาวบ้าน พูดจ้างว่าคนนั้นมาว่าคนนั้นก็มาทำร้ายเราคนนี้ก็มาทำร้ายเรา ทำไมต้องมาว่าต้องมาแดกดันเราเอามึงก็อย่าเอาตังประชาชนสิเขาจะได้ไม่ว่ามึง ถูกไหมใครเห็นด้วยกดตองสาม อย่าเอาตังประชาชนดิครับ อย่าขอเงินประชาชนดิครับ เขาจะได้ไม่ยุ่งกับเอง ไปกรีดยางดิครับไปปลูกข้าวดิครับ ถูกไหม ถูกไหมล่ะเออ ขอตังเขาอยู่นั่นน่ะ ให้ลูกน้องขอมั่งตัวเองขอมั่งเดี๋ยวผัวมาขอมั่งเมียมาขอมั่งถูกไหมหยิกหมี ด้วยถ้าคนมันจิตใจไม่ดีมันจะชอบดูถูกคนก็ชอบมาว่าเนี่ยเราก็อยู่เฉยๆของเรา อืม ใช่ไหมพี่ ได้มันสบายแล้วไง คือผมไปฟังยิ่งฟังยิ่งมันจะอ้วกจะอ้วกเข้าใจคำว่าจะอ้วกไหม คุณลองไปฟังเนี่ย มันโง่ มันโง่ครับแต่มันโลภ จริงมันโง่ผมบอกเลยโง่แล้วอวดฉลาด โดนเขาหลอกใช้ อีตุนนั่นแหละ จ้า นึกออกไหม รอบตัวไม่มีใครรักเองจริงๆหรอกเขาจะบอกให้เขาเอาแต่เงิน ทุกคนแหละ นะ ไม่มีใครรักหรอกครับ ญาติพี่น้องเขาก็เกลียดเองจะตาย เองเป็นจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองอ่านค่ะอะไรวะ มันมีทุกวันมันว่ามันมีทุกวันนี้เพราะตัวเองค่ะเออ แล้วเชื่อมันเหรอ แค่มันพูดแค่นี้คนที่มีปัญญาเขาก็คิดได้แหละครับ ขึ้นบ้านใหม่เขาต้องการสิ่งที่เป็นมงคลขึ้นบ้านนะครับ ไม่มีใครเอาจำเลยเข้าบ้านนะครับวันขึ้นบ้านใหม่ใครเห็นด้วยกดตองห้า ต่อให้เจ้าบ้านอยากเอาเข้าญาติพี่น้องเขาก็ต้องแนะนำเขาก็ต้องทักครับใครเห็นด้วยกดตองห้า คุณขึ้นบ้านใหม่ คุณอยากเอาจำเลยคดีฆ่าคนขึ้นบ้านเหรอ ถามหน่อย เพราะฉะนั้นไม่ต้องน้อยใจ สำเนียกตัวเองด้วย รู้ตัวเองด้วย ตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาด้วยกูไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะจำเลยฆ่าคนมีตั้งหลายคดี ทั้งผัวทั้งเมียนะดูตัวเองบ้าง ไม่ใช่ชมตัวเองออกสื่ออย่างเดียว คนมีดีไม่อวดคนอวดดีไม่มีมึงคือจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สอง ไอ้พังอีตุน หยุดไปดูถูกใครมึงดูตัวเองก่อนมึงเป็นจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองอาชีพมึงคือขอทานออนไลน์ เงินที่มึงได้มาทั้งหมดจากการเสียชีวิตของเด็กมึงเป็นจำเลยกูไม่ได้บอกว่ามึงทำนะมึงต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนแต่มึงเป็นจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองมึงดังมามาได้ เพราะคดีเด็กเสียชีวิต มึงมีหน้าอะไรไปว่าคนอื่นเขา เออ มี YouTube มาถ่ายมึงแล้วมึงจะเป็นคนดีเหรอ ชัดไหมเงินบาปทั้งนั้น ใครมี YouTube มาตามถ่ายเยอะคนนั้นเป็นคนดีหรือไง ขึ้นศาลก็แพ้ทุกคดี แค่รอลงอาญาเองแค่นี้ก็รู้แล้วขอหน้าไม่อายด้วยถูกไหม ขึ้นศาลก็แพ้ทุกคดีอ่ะ คดีน้องมึงก็ไม่รอดหรอก คดีน้องเฉยๆนะน้องไหนก็ไม่รู้ มึงทำประโยชน์อะไรให้สังคมกูถามหน่อย เฮ้ สมัยก่อนฝาบ้านก็ไม่มี ประตูห้องน้ำก็ไม่มี ตอนนี้ก็หยิ่งยโสโอหัง ว่าคนนั้นว่าคนนี้ นะฮะมึงคิดว่ามึงดังมากหรือไง ยังไม่รู้ยังไม่เห็นเงาหัวตัวเอง สร้างศัตรูทุกวัน หลงมีคนมาตามลืมถ่ายหกสิบกว่าคนหลง มองเห็นความดีของจำเลยโอ้โห ไม่มีใครมองเห็นแล้วครับมีแต่พวกหน้ามืดตามัว และมันจะน้อยลงทุกวันทุกวันความดีคืออะไร สร้างนู่นสร้างนี่มาขอเงินบริจาค อยากได้อะไรก็ขออยากได้อะไรขอนี่เดี๋ยวความดี เจ็บปวดใจถูกไหม หลงไปไกลใช่พี่ มันนะควรจะควรจะเป็นชื่อของมันไม่ใช่ชื่อของพี่สวัสดีพี่หลวงนะหลงไปไกลนะมันนะหลงไปไกลมันว่าตัวเองคนนะ เอาง่ายๆนะอาชญาวิทยาถูกไหมเนี่ย ผมถามหน่อยใครเจอศพน้องคนแรก กูไม่ได้บอกว่าน้องไหนนะพูดถึงน้องแอปเปิล ใครโบ้ยคนแรก ถามหน่อย นะครับ ตำรวจเนี่ยเขามีหลักฐานไม่งั้นเขาไม่ฟ้องหรอกเขาอุดไว้หมดแล้ว เข้าเครื่องจับเท็จก็เข้านานกว่าเขา ถูกไหม จากอเมริกานะครับอ่านค่ะมันบอกว่าสมัยก่อนทำงานได้วันละห้าหมื่นนะครับอู้นะครับ ขี้โม้ วันละห้าหมื่นทำไมไม่มีฝาบ้านเรา วันละห้าหมื่นแล้วมึงออกทำไมมึงมากรีดยางทำไม
ไปซื้อที่แปดไร่
หืม มันโกหกพี่มันโกหกกี่ครั้งไม่เชื่อมันเลย มันโกหกตลอดนะครับเรื่องโควิดมันก็โกหก โกหกตลอดพูดกี่ครั้งไม่เคยเหมือนกันเลย คนโกหกคือคนชั่วนะครับมันทำความดีอะไรให้สังคม มันเป็นจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองทำความดีอะไร ใช่ฝาท่วมปลดทุกข์ยังไม่มีแล้วบอกได้ห้าหมื่น นะครับเงินมาจากการขอมันเป็นเงินสาธุยันลูกยันหลานยันเหลนมึงอะไร ตกเป็นเปรตนะอย่างนี้ตายไปเป็นเปรตนะคุณรู้ไหมคุณรู้จักเปรตไหม เปรตกับสัมภเวสี เป็นเปรต นะครับ อืม คุยจังมันเป็นความดีมีแต่คนมาว่าเราโอ้โหก็มึงก็อย่าเอาตังค์คนอื่นสิเขาจะได้ไม่ว่า อืม ตอนนี้มีคนส่งข้อมูลมาให้ผมเยอะเลยนะครับแล้วดึงผมเข้ากลุ่มนะครับ เอฟ ซี ต่างประเทศนะครับส่งข้อมูลส่งสลิปส่งอะไรมาเยอะแยะเลยผมรอบรวบรวมก่อนนะครับผมมีทีมงานจะยึดทรัพย์มัน นะครับไม่งั้นมันไม่หยุด ใครเห็นด้วยกดตองเก้า มันไม่หยุดครับมันก็จะขออย่างเงี้ยยันลูกมันบวชอ่ะ มันก็จะขออย่างเงี้ยยันลูกมันแต่งงาน มันจะขออย่างเงี้ยจนมันเข้าตารางนะครับ ขอครับ นะครับ คนจ้องกับคนแล้วมันทำอย่างเงี้ยคือแต่ผ่านมามันก็ผิดแต่แต่มันไม่มีใครมาโฟกัสตรงนี้ไงคุณเข้าใจไหม คือคนมันโฟกัสเรื่องคดีน้องมันไม่ได้โฟกัสที่จะเอาผิดมันเรื่องนี้ นี่มึงไปท้าป้ายานเหย่งๆกูว่าเดี๋ยวป้ายานจัด ป้ายานจัดได้แน่ล่ะค่ะจัดแบบพี่อาจจัดอ่ะ นะจัดแบบหยาดเพชรจัดอะเสาฟงเสาไฟโดนแม่งให้หมดอ่ะ นะครับ กูว่ามันจะติดคุกก่อนคดีน้องคดีน้องนี่อีกนานนะครับสามสี่ปี จัดคดีอื่นแม่งก่อนเลย นะครับยึดทรัพย์มันมันถึงจะหยุดครับจริง กูไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ นะครับ ถูกไหมฮะไม่งั้นไม่หยุดมันขออยู่อย่างเงี้ย ถูกลูกอายเพื่อนพ่อแม่บอกลูกอายอายตอนนี้อายแล้วคุณว่าคุณ คุณว่ามันไม่อายไงลูกนะ เออก็เนี่ยเพราะมันหยุดยากก็ต้องเล่นอย่างนี้ไงพี่ไก่ เค เอฟ ซี นะฮะ มันผิดอยู่แล้วเดี๋ยวหาหาวิธีนะครับทำได้ ความโลภมันบังตามันไม่สนใจหรอกมีทำได้ครับ